อุ้ย ดีนิ่งๆยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆ
มาถึงก็เดือดเลย
ต่อยเบาบ้างแรงบ้างเออ เออดีเบาบ้าง
โอ้
ดี
ตั้งสติไว้
ได้มาก
ไว้
เล็งท้องหน่อยเล็งท้องหน่อย
ดีนะ
ท้องท้องนั่ง
จับด้วย
แก้มบอลหน้าก้มลง ก้มหน้าไว้ก้มหัว เข้าไปเข้าไปใกล้หน้าจะลอย เวลาเข้าไปหน้าจะลอย ต่อยแค่สองหมัดดิ
เบามั่งแรงมั่งเออดี
นาที
ตัดหน้ารบกวนไปดิ สู้เลยหัดด้วยหมัดหน้าเยอะ ได้บอล บอลหน้าก้มลงดิ ตัวไป อย่าสลัมต่อยเสร็จแล้วกลับไปไว้ ดีตัวเดียวอย่าถลำบอกแล้วต่อยอย่าก้าวต่อยต่อยแค่หน้าอก ต่อยสูงไม่โดนหรอก
หน้าหันหน้ามาโดน
แม่กันนี้แล้ว มันโดน อุ้ย เหี้ยบอกแล้วไงบอลแค่หน้ามันก้ม เห็นไหมลูกนี้บอกแล้วไง
ขา
บอกไหมว่าต่อยแล้วต้องกลับ
วิ่งเลย
เริ่ม กาดกาดกาด
ดี
กาดด้วยด้า
ดีหน้าก้มหน่อยบอล
อัพนั่นแหละ
บอล เขาเก่งลูกอัปเปอร์คัตขวาบอล
นั่นแหละตบใจเย็นกาดใจเย็นกาด
ไอพี่บอกแล้วเวลาเข้าไปหน้าก้มเห็นไหมมันโดนบวกนะหน้าก้มนะเวลาต่อยบอกแล้วหน้าก้ม
เพิ่ง20 วิเองใจเย็น
ดีมากสบายๆ relax หายใจ
เออ
relax
นั่นแหละ
ไปนั่นแหละดีมาก ดีสบายมันต้องไปเน้นทุกมากสบายบล็อกไม่ต่อยก็บล็อกมองจะได้เห็น
เออ ตัดตัวตัดตัว ใจเย็นนั่นแหละ
ใกล้สบาย
อัพตัดอัพตัดเลย
เอาคืนด้วย
เออจะเล่นอะไรเล่น
ต่อยแค่สองหมัด
เออกาดกาดใจเย็นนั่นแหละ
เยี่ยมมาก
อัพ
ดีดีทั้งคู่เลย
เออนั่นแหละใจเย็น
จะต่อยสูงดิ
เย็นกอดได้กอดได้ไม่ไหวกอดได้
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องรีบ
ดีไม่ต้องรีบมองดิ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เองต้องเปลี่ยนใหม่
จะเล่นอะไรเล่นคิดให้ออกคิดให้ออก จะทำอะไรคิดให้ออก
นั่นแหละ
กาดด้วย
ดีทั้งคู่
ดึงด้วยดึงด้วย
ไปขยับไปหลอกไปหลอกไป หมัดหน้าหลอกไปทั้งคู่เลย
กาดด้ากาตก
มีลูกหลอกดิมีลูกหลอกดิมีลูกหลอกดิพอเขาต่อยไปต้องดักหุกซ้ายแล้ว
กาตก กาตก จะคิดอะไรคิดเลยทำ ใจเย็น นั่นแหละนั่นแหละจะสวนเลย
หน้าก้ม มองดี ดีมากนั่นแหละ
ท้องด้วยท้องด้วย
นี่ของฟรี อันนี้ของฟรีนะ อันนี้ป้องกันตัวเอง
และ
ดีมาก
ใจเย็นใจเย็นนั่นแหละบล็อกบล็อก
ออกไปออกไปมองมองไม่ต้องรีบดูจังหวะ
เวลาเยอะเวลาเยอะ 2 ทีเอง
ไม่ต้องรีบดูจังหวะหักต่อยไปนั่นแหละมีเดินช้ามีขึ้นมีทำเกมมีเดินคิดก่อนนะจะต่อยอะไร
หลอกด้วยยับบนยับล่างท้อง
ต้องยับลงขึ้นนั่นแหละ
คิดให้ออกคิดให้ออกนั่นแหละ
เฮ้ย
นั่นแหละเอ้ย
เหี้ย
เฮีย
ต่อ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 
ต่อเลยต่อเลยต่อเลยอุ้ย เฮียโคตรดี นั่นแหละคิดให้ออก
ดูว่าคนต่อย เนี่ยคุยเนี่ยเราได้ต่อยคนแล้วเป็นการ
เนี่ยหนากลมหน่อยด้ากาดด้วย
นาคมไอบอลนาคมนาคมบอลดีมากไอบอลดีมากดีมากดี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 มองมองออกไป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 ไม่ต้องไปแลกนะออกไป
อุ้ยใจเย็นนั่นแหละนั่นแหละด้ากอดได้อัพใจเย็นอย่ามั่วอย่ามั่ว นั่นแหละอย่ามั่วถูกแล้วถูกแล้ว
ออกไปออกไปไม่ต้องไปแลกนิดเดียวนิดเดียวดีมาก
นี่
ดูกล้องเลย
ยับมาตบเลยยับมาตบเลย
ดูกล้องเลยเห็นป่ะ
นั่นแหละได้ไป
ดีนาก้มลงนาก้มลงยับลอกไปยับไว้กลับกลับนั่นแหละ
สวย
นาก้มก้มดีต่อยแล้วกลับไว้ออกไปออกไป
อุ้ยสวยนั่นแหละได้กอดได้อย่ามั่วอย่ามั่วตามเขาอย่ามั่วตามเขา
ออกไปเพี้ยวไปเพี้ยวไปเพี้ยวไปไงเพี้ยวไปไง
บอลตัดท้อง
เพี้ยวไปไงต่อด้วยกันทั้งคู่10
เอาแล้ว
วิ15 วิ
15 วิ
ดีมากไอ้ด้าดีมาก
นั่นแหละ
ด้าลูกหลอกลูกหลอกดีนะลูกหลอกดีนะลูกหลอกดีนะท้องอ่ะ
โบเลย ท้องอ่ะ
ลูกหลอกท้องนะดีนะ
ตัดได้ตัดได้อัพท้องอ่ะอัพท้องอ่ะ
ลูกท้องดีนะ ลงแล้วขึ้นเลยลง
5 วิ5 วิ 5 วิ
นั่นแหละดีมากต่อยแล้วออกไปมองดี
3 2หยุ
ดี
ด
เยี่ยมมาก ดีมาก
ปากแตกไปนิดนึง
ดีแค่ปากแตก
ปากแตก
พี่ยังมั่วอยู่เลย เห็นไหม
6 7 8 9 10 1 2 3 4 5
แม่งตีฉันแล้วลง